อุ้ยดูต้นนี้โอ้โหเหลืองส้ม เหลืองส้มมาแรงช่วงนี้ <laughs> ศิลาแผงสอนต้นนี้ขอในราคานี่มีคนถามมาทรัพย์ประสานมีอีกไหมมีอีกไหมนะครับวันนี้มีมาแบ่งปัน3กระถางมีนามว่าตรุษจีน กระถาง6นิ้วต้นโตแล้ว กัดสีแล้วด้วยดูสิตรุษจีนกัดสีโตมาสวยงามมากสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับอยู่กับเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็ <laughs> เดี๋ยวหาบอนสีมาแบ่งปันอีกนะครับเนาะต้นเล็กต้นน้อยบอนแรบอนไม่แรอะไรก็ว่ากันไปนะครับ <laughs> ก็ช่วงนี้ก็หน้าฝนบอนสีก็โตสวยเลยทีเดียวนะครับเนาะก็เล็กๆก็กำลังเริ่มโตแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้แบ่งปันเบบีบอนสีให้นะครับลองดู <laughs> ท่านไหนที่ชอบเลี้ยงบอนสีต้นเล็กๆนะครับเนาะไว้ดูพัฒนาการการเจริญเติบโตงอกงามของเขาเดี๋ยววันนี้มีแบ่งนะจ๊ะไปเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับแพร่มมาเยอะแล้ว <laughs> เราไปดูดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรแบ่งปันนะครับ ก่อนจะแบ่งปันขอแจ้งค่าส่งก่อนนะครับทุกท่านค่าส่งก็แบบโอนก็ เหมา50 บาทนะครับแล้วก็เก็บเงินปลายทางก็เหมา60 บาทเหมือนเดิมนะครับ มาเรามาเริ่มต้นแรกกันเลย ต้นแรกคือพรพุทธะนะครับนี่อันนี้พรพุทธะกระถาง4นิ้วนะครับลายสวยมาแล้วกระถางที่1พรพุทธะวันนี้มี2กระถางนะครับเนาะ นี่ครับลายสวยมาแล้วพรพุทธะขอแบ่งให้กระถางละ70 บาทนะครับนี่กระถางที่1เนาะ70 บาทนะครับกระถางที่1พรพุทธะ ต่อไปพรพุทธะกระถางที่2นี่เหลืองสวยเลยเหลืองสวยเลย นี่ครับกระถางที่2 70 บาทนะครับพรพุทธะ <laughs> กระถางที่2 70นะครับนี่สวยๆดู งามงามสวยงามมากนะครับลายเหลืองมาแล้วนะครับนี่ เหลืองเขียวมาเลยนะครับ บอนสีเลกาซี่ทุกท่านเลกาซี่ของแท้โตมาสวยงามมากนะครับเลกาซี่เดี๋ยวจะหาคลิปเก่าๆให้ชม <laughs> เลกาซี่ของผมนะครับนี่ของแท้เลกาซี่ของแท้แน่นอนนะครับเนาะเลกาซี่แบ่งให้กระถางละ200วันนี้มีอยู่4กระถางนะครับอันนี้เลกาซี่กระถางที่1เนาะ200 บาทดูครับ สวยเลยเมื่อวานมีคนไม่ทันเลกาซี่นะครับวันนี้มีมาแบ่งให้4กระถางออกให้หมดนะ <laughs> นี่เขียวมาแล้วนะครับเนาะใบแรกมันอ่อนๆมันจะไม่เขียว แต่ถ้ามันแก่ๆไปเดี๋ยวมันจะเขียวเองนะครับนี่เขียวแดงเลกาซี่กระถางที่1ต่อไปเลกาซี่กระถางที่2 นี่ดูเขียวสวยเลย กระถางละ 200 นะทุกท่านเลกาซี่ เพราะว่าตอนนี้เลกาซี่เป็นที่ต้องการมาก <laughs> ในกลุ่มก็แพงอยู่นะ 300 ขึ้นนะครับ 350 ขึ้น อันนี้ผมขอ 200 พอนะครับ ดูสวยๆเลยเลกาซี่เขียวมาแล้วนะครับ นี่กระถางที่ 2 200 บาท ต่อไปเลกาซี่กระถางที่ 3 โอ้ อันนี้มี 3 ใบ 1 หลอด นี่อันนี้ฟอร์มสวยเลย โอ้โห เลกาซี่นี่เตี้ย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 ฟอร์มสวยๆนะครับเนาะ นี่แผลงมาจากดารานพรัตน์ ดารานพรัตน์เขาจะไม่ป้ายเขียวแบบนี้นะ ยิ่งแก่ยิ่งเขียวนะครับเนาะ เขียวสวยมาก เขียวเรืองแสงอ่ะ เขียวสวยจริงๆนะครับ ลองเอาไปเลี้ยงดู เลกาซี่ 200 บาท เลกาซี่ นี่ กระถางที่ 3 ต่อไปกระถางที่ 4 เลกาซี่ กระถางที่ 4 ดู นี่ แล้วดูใบนี้ <laughs> แต้มแดงมานิดนึงอ่ะ อันนี้โอ้โห ออกมาสวยเลยนะครับเนาะ นี่ครับ เลกาซี่ วันนี้มีอยู่ 4 กระถาง กระถางละ 200 บาทนะครับ สำหรับเรกาซี แล้วจะลั่นลิ้นทำไมวะเนี่ย <laughs> ต่อไปเป็นซับประสาน นี่มีคนถามมาซับประสานมีอีกไหม มีอีกไหมนะครับ วันนี้มีมาแบ่งปัน 3 กระถาง ซับกระสาน ซับประสาน <laughs> ซับกระสาน <laughs> พูดผิด ซับประสานนะครับเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปต้นแม่ให้ดู ซับประสานนี่เหลืองทองสวยมากนะครับ อ่ะ กระถางที่ 1 ซับประสานขอในราคา 300 นะทุกท่าน อุ้ย ทำไมแพงจังอะเบิร์ด <laughs> ผมซื้อต้นแม่มา บอกดีไหมนะ ซื้อต้นแม่มา 6,000 อะ ต้นแค่เนี้ยทุกท่าน เมื่อปีที่แล้ว <laughs> ดูสิ ผมกล้าซื้อนะ ผมกล้าซื้อนะ ซื้อมา 6,000 น่ะ ต้นแค่เนี้ย ต้นเท่านี้เลย 6,000 ทุกท่าน เมื่อปีที่แล้ว <laughs> แล้วเพิ่งได้ผ่าแล้วได้งอกเนี่ย แล้วผมมาขาย 300 น่ะ ผมต้องขายกี่ต้น ต้นละ 300 กว่าจะถึง 6,000 นะครับ อันนี้คือสาเหตุที่ทำไมบอนแรๆมันถึงแพง ถ้าผมได้ต้นนี้มาในราคา 1,000 บาทเมื่อปีที่แล้ว ผมก็จะขายถูกกว่านี้นะครับเนาะ อ่ะ อันนี้คือต้นเหตุสาเหตุนะครับ อ่ะ ซับประสาน 300 ต้นที่ 1 มี 2 ใบกับอีก 1 หลอดนะครับ ต้นที่ 1 ต่อไปซับประสานต้นที่ 2 300 บาทนี่ อันนี้มี 2 ใบ 2 ใบแต่สีมาสวยแล้วนะครับเนาะ อันนี้ไม้ชิ้นเขี้ยวนะครับ ชิ้นเขี้ยวมันจะงอกก่อน <laughs> ต้นอื่นก็ยังไม่งอกอ่ะ นี่ 300 บาทซับประสานนะครับ อ่ะ ผมขายให้ในราคาเบาแล้วนะครับ ต่อไปซับประสานกระถางที่ 3 300 บาท นี่ดู ต้นนี้สวยนะ มันด่างแบบไม่ค่อยเยอะแบบเนี้ย แล้วใบต่อไปมันก็จะด่างแบบด่างเรื่อยๆ ด่างขึ้นมานะครับ มันจะไล่ด่างสวย ต้นนี้ 300 บาท อ่ะ ทรัพย์ประสานมีอยู่ <laughs> สามกระถางนะทุกท่าน สามกระถาง กระถางละ 300 ผมขอเถอะ <laughs> ผมซื้อต้นแม่มาแพงมาก ช่วงนี้ผมก็ไม่กล้าซื้อต้นแม่แพงๆ อ่ะ เพราะมันเกิดอาการติดนะครับ ติดบอนสีหรือเปล่า ติดดอย <laughs> ติดดอยเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นกู๊ดลัก พุทธคุณ ทองตะนาวศรี <laughs> โอ้โห ติดดอยเพียบนะครับเนาะ แม้แต่หนึ่งเดียวในจักรวาลน่ะ ยังติดอยู่เลยนะครับ ยังไม่คืนทุนนะครับเนาะ ผมก็แบบนี้แหละ ขายเอาสังคมด้วย <laughs> บอนสีมันมีเยอะเราก็แบ่งขายเนาะ อ่ะ ทรัพย์ประสาน 300 บาทนะครับ ศิลาแผงสอนมาแล้วนะครับเนาะ <laughs> งัดมาอีกต้นหนึ่ง บอนสีทำยากนะครับ ศิลาแผงสอน กระถางนี้แพงนะ เอาไปในราคา ขายเท่าคลิปที่แล้วอะ ศิลาแผงสอนต้นนี้ขอในราคา 500 นะครับ 500 เท่าคลิปที่แล้วอะ ช่วงนี้เป็นกระแสมาก ศิลาแผงสอนเนาะ มีคนตามหาเยอะมากนะครับ ลองไปดูในกลุ่มเถอะ เขาขายกันแพงอยู่นะ แต่ผมก็ขอ 500 พอนะครับ นี่ครับ เบบีศิลาแผงสอน เอาไปเลี้ยงได้นะครับ ท่านไหนที่ชอบดูพัฒนาการของเขานี่ เลี้ยงง่าย ศิลาแผงสอนเลี้ยงง่าย โตไว สวยด้วยนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปต้นแม่ให้ดู สวยงาม ศิลาแผงสอนเนาะ เอาไป 500 บาทครับ ต้นนี้นามว่าออปติมัส ทุกท่าน ออปติมัสครับ ต้นนี้เอาไปในราคา 400 บาท ออปติมัส 400 ต้นนี้สวยงาม โอ้โห หน้าสวยแล้วนะครับ นี่ ออกทองออกนี่มาแล้วนะครับ 400 ออปติมัส ขึ้นรูปต้นแม่ให้ดู โอ้โห ให้ความสวยของออปติมัสสุดยอดนะครับ นี่ 400 บาทสำหรับกระถางนี้นะครับ ออปติมัสดูเถอะ สวยงาม สวยงาม เอาไปได้นะครับเนาะ นี่ครับ บอนสีแรๆ ก็มีอยู่นะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันต่อครับ ทุกท่าน ต้นนี้คือบอนสีอีกาแดงทรงพุ่ม มีในนี้น่าประมาณสามต้น นี่ครับ ทรงพุ่ม อีกาแดงของผม ดูเถอะ เป็นบอนสีศิษย์ของผมเองนะครับเนาะ ศิษย์ของสวนเบิดชัยบอนสี ไม่มีที่ไหนแน่นอนนะครับ นี่ อีกาแดง กระถางนี้ขอในราคา 250 บาท อีกาแดงโปรโมชั่น <laughs> 250 สำหรับอีกาแดงต้นนี้ ดูครับทุกท่าน สวยงามอ่ะ สวยงามมาก สวยจริงๆ กระถาง 6 นิ้วนะ ทรงพุ่มสวย เอาตั้งไว้นี่สวยแน่นอนนะครับ อีกาแดง 250 สำหรับบอนสีสิทธิ์ของสวนเบิดชัยที่นี่ที่เดียว ผมเป็นเจ้าของสิทธิ์นะ <laughs> ต้นฉบับ original มาเอาที่นี่นะครับเนาะ 250 ครับสำหรับอีกาแดงครับ นี่ครับผม อุ้ยดูต้นนี้ โอ้โห เหลืองส้ม เหลืองส้มมาแรงช่วงนี้ <laughs> บอนเหลืองส้มมาแรงครับช่วงนี้ ไปดูเถอะลูกไม้เหลืองส้มแบบนี้ ขายกันเป็นพัน ขายกันเป็นพันนะครับ แต่ต้นนี้เบิดชัยบอนสีขอในราคา 300 พอ มีต้นเดียว 300 พอ นี่ลูกไม้เหลืองส้ม เหลืองส้มแดงนะครับ ดูรายละเอียด โอ้โห ผมขอ 300 พอต้นนี้ เอาไปเลยกระถาง 6 นิ้วดูเถอะหลอดใหม่แทงมาแล้วนี่ 300 ฟอร์มสวยทรงสวยเตี้ยไม่สูงด้วยนะ มาเอาไปนะครับ นี่เหลืองส้มกำลังมาช่วงนี้ ใครตามบอนสีเหลืองส้มอยู่ห้ามพลาดแล้วครับต้นนี้โอ้โหสวยมาก โอ้โหดูบังเกิดเกล้าต้นนี้ ล้นกระถาง 6 แล้วนะ ดูทุกท่านสีแดงมาแล้วนะครับ แดงมาแล้วป้ายเขียวอ่อนดูเถอะสวยบังเกิดเกล้าใบมนมนกลมๆ มีคนถามว่าบังเกิดเกล้ากับสยามนฤมิตต่างกันยังไงคุณเบิร์ดต่างกันตรงทรงใบนะครับบังเกิดเกล้าจะมนมนดูสิ มนมนแบบน่ารักนะครับส่วนสยามนฤมิต เวลาโตมานะครับใบเขาจะบิดจะเบี้ยว ใบเขาจะบิดเบี้ยวเลยนะครับเนาะ ตรงขอบใบเนี่ยมันจะม้วนม้วนบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะครับ สยามนฤมิตนะครับอันนั้นเนาะแต่บังเกิดเกล้าสวยกว่าทุกท่านมนมนทรงใบสวย กระถางนี้ ผมขอในราคา300นะครับสำหรับ บังเกิดเกล้านะครับ ฟอร์มสวยต้นโตดูความด่างของเขานี่ใบกลมมนน่ารัก ห้ามพลาดเลยบังเกิดเกล้าผมบอกเลยสวยจริงบังเกิดเกล้าอ่ะใครชอบมนมนกลมๆตุ้ยๆนะครับ <laughs> น่ารักน่ารักต้องบังเกิดเกล้านะครับ300 บาทนะครับกระถาง6 นิ้วครับ มาวันนั้นขายบอนสีทศคีรีธร มีแต่คนถามหาเยอะมากวันนี้มีกระถางโตนะครับกระถาง6 นิ้วแบ่งให้ทศคีรีธรกัดสีมาแล้วดูสิ โอ้ยทรงใบสวยมาเลย กัดสีมาแล้วนะครับทศคีรีธรกระถางนี้ขอ200 บาทเท่านั้นเอง200 บาทนะครับอันนั้นต้นเล็กเนาะขายไปคู่ละ150แต่อันนี้200ท่านไหนใจร้อนนะครับแถมหน่อให้ด้วยไม่ใช่อันนี้หญ้า <laughs> นี่ครับท่านไหนใจร้อนนะครับอยากได้กัดสีไปเลยนะครับเอาไป200 บาท ถือว่าซื้อเวลานะกว่าจะเลี้ยงได้ขนาดนี้ <laughs> เป็นเดือนเหมือนกันนะเดือน2 เดือนเหมือนกันนะครับกว่าจะโตขนาดนี้เนาะถือว่าซื้อเวลานะครับซื้อการดูแลจากผมนะครับ200 บาททดคีรีธรกระถาง6 นิ้วจ้า ปักษาปีกทองต้นนี้ ไม้เหลืองติดชาร์ตนะครับ ปักษาปีกทอง ด่างฮาร์ปเลยนะครับ ต้นนี้ดู โอ้โห ความด่างของเขาสวย นี่ครับ สามใบหนึ่งหลอด ปักษาปีกทองกระถางนี้ ขอในราคา 300 บาทนะครับ 300 บาทสำหรับปักษาปีกทอง ติดชาร์ตไม้เหลืองนะครับ ชาร์ตไม้เหลืองด้วยนะครับ นี่ หายากนะ ปักษาปีกทอง หรือว่านกกระทาด่างนั่นเองนะครับ นี่ สวยงามมาก นี่ครับ 300 บาทสำหรับปักษาปีกทองกระถางนี้เนาะ กระถาง 6 นิ้วนะครับ สวยๆ ต้นนี้สวย นกกระทาด่าง เอาไปจดชื่อเป็นปักษาปีกทองเรียบร้อย น้องมีชื่อแล้วนะ ไม่ใช่นกกระทาธรรมดาแล้วนะ <laughs> มาจ้ะ บอนสีอีกต้นหนึ่งของศิษย์ที่สวนของเบิดชัยนะครับเนาะ โอ้ย เมื่อยมือ <laughs> ถือนานเมื่อยมือ เดี๋ยวจับดีๆ ก่อน นี่ครับ บอนสีศิษย์ของเบิดชัยอีกต้นหนึ่ง มีนามว่าตรุษจีน กระถาง 6 นิ้ว ต้นโตแล้ว กัดสีแล้วด้วย ดูสิ ตรุษจีนกัดสีโตมาสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูนะครับ นี่สวยงาม ตรุษจีน ดูความสวยของน้อง กระถางนี้ 6 นิ้ว ตรุษจีนขอในราคา 300 นะครับ 300 สำหรับตรุษจีน เอ้า ทำไมราคาแพงนะ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีแล้ว ในตลาดไม่มีแล้ว แล้วเหลือที่ผมนี่ก็อีกต้นเดียวต้นสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็ที่เพิ่งผ่าไปก็ยังไม่งอกนะครับ นี่ใครรีบก็รับเลย <laughs> ต้นสุดท้ายที่สวนนะครับ ฟอร์มไว้สวยๆ กัดสีสวยแล้ว ตรุษจีน 300 บาท โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ บอนสีเนาะ ชอบบอนสีต้นไหนนะครับ สนใจต้นไหนทักเฟซทักไลน์มาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ